สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ย่านลิตเติ้ลอินเดียของสิงคโปร์นะครับ อยู่ที่หัวถนนสลางกูลนะครับ สำหรับวันนี้นะครับวันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ ก็เป็นวัน ดีวาปลีนะครับ เป็นวันเทศกาลที่สำคัญของชาวฮินดูนะครับ ของชาวอินเดียแล้วก็ของคนทั่วไปที่นับถือศาสนา ฮินดูนะครับ และสำหรับที่นี่นะครับที่ถนนสลางกูลนะครับ ทุกๆปีในช่วงเทศกาลดีวาปลีนะครับ ก็จะมีการประดับไฟที่สวยงามนะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะครับสำหรับปีนี้นะครับ รูปแบบการประดับไฟก็แตกต่างไปจากปีที่แล้วนะครับ ซึ่งที่ซุ้มหลักของที่หัวถนนนะครับ ก็จะเป็นรูปของ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นรูปของเจ้าแม่กาลีนะครับ ซึ่งเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งในศาสนาฮินดูนะครับ ซึ่งก็ เป็นผู้หญิงนะครับ สำหรับถนนเส้นนี้นะครับ ระยะทางก็ 2-3 กิโลนะครับ ก็จะมีการประดับไฟ แสงสีตลอดทั้งเส้นนะครับ ซึ่งสีสันเป็นอะไรที่สวยสดงดงามมากนะครับ ซึ่งสองข้างทางของถนนเส้นนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยอาคารพาณิชย์นะครับ ที่ มีการค้าขาย สินค้านะครับ ซึ่งสินค้าหลักๆ ก็จะเป็นสินค้าของอินเดียนะครับ โดยเฉพาะร้านทองนะครับ ก็จะมีเยอะมากนะครับ ซึ่งผมเคยถ่ายให้ดูเมื่อปีที่แล้วนะครับ ร้านทองแต่ละร้านนี่ก็คือจะมีทองเส้นโตๆนะครับ คนอินเดียก็ ชอบทองนะครับ ชอบสะสมทอง สำหรับไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ ตรงหัวมุมนี้นะครับ ซึ่งเรียกว่าแคมเปลเลนนะครับ หรือตอกแคมเปลนะครับ ตอกนี้ก็จะมีสีสันนะครับ ในช่วงเทศกาลจะค่อนข้างมีสีสันมากนะครับ ก็จะมีร้านที่ เปิดขายสิ่งของเกี่ยวกับเทศกาลนะครับ เยอะมากนะครับ แล้วก็แต่ละร้านนะครับจัดได้อลังการพอสมควรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับว่าในตอกนี้นะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ปีนี้ดูเหมือนจะ เบาบางลงไปนะครับ ปีที่แล้วนี่จะแน่นเลยนะครับสองข้างทางจะเต็มไปด้วยร้านรวงแล้วก็คนแน่นเลย แต่ปีนี้นะครับ เนื่องจากพิษโควิดนะครับ ก็เลยทำให้ คนไม่ค่อยมีมูดสักเท่าไหร่ที่จะออกมาเฉลิมฉลองนะครับ ก็ถือว่าไม่เต็มพิกัดนะครับ ก็พอทุ้มท้วมนะครับ บรรยากาศพอทุ้มท้วม นะครับ ดูร้านนี้ดิครับ ขายพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยอินเดียนี่ต้องบอกว่า นะสวยสดงดงามอลังการนะครับ สีสันแสบสวงดีจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าเบาบางลงไปเยอะนะครับ เบาบาง จากประสบการณ์ของผมผมมานี่หลายครั้งนะครับ ต้องบอกว่าปีนี้เบาบางลงไปเยอะ คนน้อยลงไปเยอะเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นอินเดีย Heritage นะครับ ก็เป็นคล้ายๆกับ museum นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ของชาวอินเดียนะครับ โอเคครับ ผมจะพาเดินดูอีกรอบนะครับ หลังจาก สุดซอยนี้นะครับ ผมก็คงจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันเสาร์แล้วก็เป็นวันแรกนะครับ อาจจะ ไม่คึกคืนเท่าที่ควรนะครับ ซึ่งคงต้องรอดูวันต่อไปนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันพรุ่งนี้นะครับ วันอาทิตย์ คงจะ น่าจะคึกคืนกว่านี้นะครับ น่าจะมีสีสันมากกว่านี้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศวันแรกของเทศกาลดีวาปาลีนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ